ว่าจะไปย้ำอยู่นะครับแต่ว่าวันนี้ ตา วันนี้ตามาเลือกเองเลยว่างๆนะครับตาต้อยนะที่แก เป็นคนส่งโชคเป็นคนส่งโชคเนาะมอบโชคก็หลายๆคนงวดเมื่อกี้2 งวดเมื่อกี้ก็
จ้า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 จะมาส่งคนดีๆ อ่ะย่างดีๆเลย
อันนี้ ก็อย่างว่านะครับคนเสี่ยงโชคเนาะ
ครับ
พอดีผมว่าเสมาหาตกกันมันน่าเลขเก้าก็ได้หกแต่เดียวกันนะผมเลยว่าเสมาหา6006ไปแต่นะ
ยังเหลือครับ อ้าว บ่ มาแล้วครับตัวกันตัวกันนี่ตามมาหาเอง อ้วนทำไมเขามาหาเลขทะเบียนรถเราอ่ะตัวกันแกว่า
เขาฝันไงเขาฝัน ซื้อเลย
มีอยู่ครับมีอยู่ แต่ว่าจะมาหา6006ตาต้อยนะคนสุดวันนี้มาเจอกับ ลุงป๋องนะครับ เดี๋ยวดูแล้วกันนะศูนย์ตา
เพราะว่า
ไหว้พระ
คิดว่ามันต้องไม่ศูนย์นะ
มือห้าพระแปด
ครับ
นะครับ ฝันได้เท
นี่ก็มาอุดหนุนแผงลุงป๋องนะครับนะ ตาต้อย
พี่ป๋อง
จ้ะ
ป๋องครับอันยิบ06ผมเนี่ยครับ
เบ
ว่าพศผมเกิดได้จ้ะ
เลขทะเบียนแอดด้วย
เอาพศหรือเซลเจ็ดโอ้เอา
เอาเบิดเลย
คนละใบดีกว่าเนาะ
นั่นเอาคนละใบก็แล้วแต่ มีการยักด้วยมีการยักด้วย
เอา อันนี้เอาว่านั่นพศผมบอก
ไม่รู้
506อันนี้506
โอ้อันนี้เลขรถ
อันนี้706
โอ้เลขรถเลขรถ
เอา706ให้ผมเถอะ
เอาอ่ะ
เขาจะเอา706
เอาให้ พี่มีแต่ให้
ถ้าผมได้ผมให้ไปฟ้องถึงเลย
จ้าจ้าจ้า
ให้หมดเลยให้ลุงป๋องให้หมดเลย
ครับ
ให้หมดเลยไม่
นี่
โอ้ย
ห่วง
ทำไมตัวนี้มากั้นหมอตา
ครับเพราะ ว่า เมื่อบางคำนี่ป้าเพิ่นไปเก็บบักซีดา
ฝันเห็นพระปี
มันไม่เรียก706อยู่ในบักซีดานะ
2475 เอา
ไปเก็บที่ไหน
ฝรั่งอยู่ข้างบ้าน
ผู้ใดเอ่ยนะ
เป็นเลข706ไม่ใช่เขาไปดูเลยเดี๋ยวนี้
ก็อยู่ในเตียงแล้วเอาไว้อยู่นั่นแหละ
มันเป็นเลขก็ตัวเองก็ยังมาคิดว่าเอ๊ะ
กดเบิ้ง
เลขนี้ตัวนี้มันตัวกันของเลข90ใช่ไหม09นะ
ครับ
เราก็ไม่ได้กันเราก็เลยโอ้พอดีต้องซื้อตัวนี้ด้วย
ครับผมนี่ฮะคนส่งโชคนะครับ
มาเลย
จริงๆอะต้อยนี่มาจากไหนคือแกเป็นคนที่ ฝันแม่นอยู่นะมีคนมาบอกแกก็ถูกไปแล้ว2 งวดติดเนาะ
ครับ
วันนี้ก็ลองดูครับเผื่อมีโชคอีกนะนี่
ฝันว่ามีคน
คน
ตัวกัน
เอาทองมาทำแท่ง
ฝันผมฝันเห็นพญานาคนำ
ให้เป็นม่วงเลยโอ้มีโชคใหญ่นะครับ 4มาเต็มๆเลยครับ
ผมฝันเห็นพญานาค สองตัว
40เบื้องต้น
ฝันเห็นพญานาคเพิ่นไป
แล้วเลขที่เราคิดไว้นะ
อืมอืม
คล้ายๆกับว่านั่งคนยืนแบบเอาหน้าเข้ากันเงี้ย
ครับ
คุยกันมันแกคุยกันน่ะพญานาคสองตัวอยู่หน้าศาลพระภูมิที่บ้านผม
อืม
พญานาคหันหน้าใส่กัน
นะ หันหน้าเข้าหากัน
ปิดตัวนี้ก็ได้3ตัว
ปิดครั้งที่หนึ่ง
ปิดครั้งที่2แล้วอันนี้ครั้งที่1เนี่ยนี่ครั้งที่1
ครับปิดครั้งที่หนึ่ง
อันนี้ปิดครั้งที่2
ปิดครั้งที่สอง
ปิดครั้งที่3
ปิดครั้งที่สาม
ปิดครั้งที่4
ปิดครั้งที่สี่
ปิดแค่4ครั้งได้3ตัว4เลข
แค่นี้เองและ
มุกง่ายๆ2ตัวก็เป็นล่างไปเลยเป็นล่างไปเลย
ไอ้สองตัวข้างล่าง เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง เออ
เอาแบบนี้ก็ได้
<laughs> อ่า
คือมันเซนส์มาแรงเราก็จะไม่จับก็ไม่ได้ก็
ครับ
รู้สึกว่าจะมาแรงมากเฉพาะส่วนตัวนะไม่เกี่ยวกับ เจ้าอื่นไม่เกี่ยวกับใครหรอกเกี่ยวกับตัวเองทั้งนั้น
อืม จะแบ่งปัน
คือว่า เรา35แบบนี้
โต๊ดหนักๆ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองเขียนดูคร่าวๆเฉยๆลองสูตร35 1 3 5 2 3 4ขาดตัวไหน ครบหรือเปล่า คู่นี้5 4 3 5ปกติเขาจะทำสไตล์นี้แต่ว่าทีนี้ คือผมยังไม่มองเด่นชัดแต่ว่ากลุ่มเป้าหมายผมก็อยู่ประมาณนี้อะแต่ว่า ผมว่ารอเซนว่าเขาจะช่วยไหมไม่ช่วยแต่ผมก็คาดการไปไว้ ถ้าสมมติว่าถ้าศูนย์ลงล่างอะถ้ากลุ่มเป้าหมายตัวนี้มาก็ เล่นได้นะ อันนี้คือเขียนแจงเล่นๆหรอกให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆก็อยู่ประมาณโซนนี้ ลักษณะ3ตัวใครไม่ชอบก็สลับไปสลับมาได้นะ หรือไม่งั้นก็หนักๆโต๊ดอยู่ประมาณนี้ พยายามซื้อลอตเตอรี่ไว้ดีกว่ามั้ง
หาลอตเตอรี่ดีกว่านะลุงนะ
จะรู้สึกว่าจะหมดทุกตัวแล้วมั้งเนี่ย
หมดแล้ว
เลขกลุ่มนี้น่าจะหมดนะเพราะว่าเราแจงไปตั้งแต่วันแรกตั้งแต่เกินปก
ใช่ครับ
เกินก็หมดแล้ววันแรกอ่ะ
เกินก็หมด
ที่เราเริ่มเกินปกวันแรก
อืม